เมื่อคุณมีอาการไอ แต่กลัวผลข้างเคียงของยาที่ใช้รักษา แต่ต้องการหายอย่างเร่งด่วน โดยใช้วัตถุดิบใกล้ตัว คุณจำเป็นที่จะต้องหาสิ่งนี้มาทาน โดยด่วนแล้วล่ะครับ อาการไอดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยร้ายแรง แต่ก็ส่งผลให้เรารู้สึกทรมานอยู่ไม่น้อย อาการไออาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุจากการไข้หรือภูมิแพ้ ส่วนวิธีรักษานั้นอาจจะมีตัวเลือกอยู่สองทางคือ การใช้ยาแพทย์แผนปัจจุบัน และแพทย์แผนไทยที่ใช้สมุนไพรผักผลไม้ในการรักษา หลายคนตัดสินใจที่จะเลือกใช้แบบแพทย์แผนไทยเพื่อจะลดผลข้างเคียงที่ส่งผลต่อร่างกาย นอกจากจะรักษาอาการไอได้แล้ว ยังสามารถบำรุงร่างกายได้อีกด้วย และในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมวิธีรักษาอาการไอแบบเร่งด่วน โดยไม่ต้องพึ่งยา มีอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับ หนึ่ง สาลี่ สาลี่มีคุณสมบัติช่วยบำรุงปอด แก้ไอละลายเสมหะ ป้องกันการติดเชื้อ ซ่อมแซมเยื่อบุทางเดินหายใจ นอกจากนี้แล้ว สาลี่ยังช่วยแก้กระหาย ดับพิษร้อน คลายร้อนในร่างกายได้เป็นอย่างดี วิธีการนำสาลี่มาทำยาแก้ไอคือนำสาลี่มาสับให้ละเอียดหรือปั่นก่อนรับประทาน เพราะถ้าสาลี่ไม่ละเอียดจะทำให้ระคายเคืองในลำคอได้ การทานสาลี่ปั่นนั้น จะสามารถแก้อาการไอ ไอแห้ง ช่วยละลายเสมหะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ปอด เหมาะสำหรับในช่วงที่แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ดีอีกด้วย สอง น้ำมะนาวกับเกลือ มะนาวมีปริมาณวิตามินซีที่สูงมาก และมีสารฟลาโวนอยด์ มีฤทธิ์บรรเทาอาการไอ ป้องกันเชื้อโรค โดยในมะนาวนั้นมีปริมาณวิตามินซีสูงถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มะนาวยังมีคุณสมบัติต่อต้านแบคทีเรียและต้านไวรัสได้ด้วย ส่วนเกลือช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในลำคอ เพื่อช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ ทำให้อาการไอค่อยๆทุเลาลงและหายไปได้ สาม ขิง นอกจากนำมาประกอบอาหารแล้ว ยังมีสรรพคุณหลายประการคือ ช่วยขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยย่อยอาหาร และสามารถบรรเทาอาการไข้หวัดได้ด้วย หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าขิงนั้นมีสรรพคุณช่วยในการรักษาอาการไอขับเสมหะ รวมถึงการมีเสลดที่ติดเหนียวข้นอยู่ในหลอดลม และมีหน้าที่ขยายหลอดลม ทำให้หายใจได้สะดวกยิ่งขึ้น ถ้าให้ดีควรจะเป็นขิงสด โดยในขิงสดนั้นมีประสิทธิภาพในการต่อต้านเชื้อไวรัสได้ดีกว่าขิงแห้ง วิธีการนำขิงมาช่วยบรรเทาอาการไอนั้น ทำได้โดยนำขิงสดมาผสมกับมะนาว แล้วใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ทานครั้งละหนึ่งช้อนชา วันละสองครั้ง สามารถรักษาอาการไอ และบรรเทาหวัดได้ดีเยี่ยม สี่ สับปะรด สับปะรดมีเอนไซม์โบมิเลน ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่มีสรรพคุณช่วยต่อต้านอาการอักเสบ บรรเทาอาการไอ รวมถึงช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในลำคอได้อีกด้วย มีงานวิจัยที่พบว่าสับปะรดมีประสิทธิภาพในการลดเสมหะและลดน้ำมูกอย่างได้ผลดีเป็นอย่างมาก ส่วนตัวผมชอบน้ำสับปะรดปั่นเอามากๆ และถ้าเพื่อนๆชอบเหมือนกับผม คลิปหน้าผมจะมาบอกสูตรสับปะรดปั่นแก้ไอ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนรอไปเลยนะครับ เพราะผมลองทานแล้วทั้งสดชื่นอร่อยแถมยังแก้ไอได้ดีอีกด้วย ห้า มะขาม มะขามเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว ซึ่งมีปริมาณวิตามินซีที่สูง มะขามนอกจากมีสรรพคุณช่วยเป็นยาระบายแล้ว ยังมีสรรพคุณในการบรรเทาอาการไอและขับเสมหะได้ดีมากอีกด้วย ซึ่งในมะขามนั้นมีกรดทาทาริกช่วยในการบรรเทาอาการไอ ลดไข้ ช่วยชุ่มคอ และละลายเสมหะ ส่วนวิธีการนำเอามะขามมาช่วยในการแก้ไอนั้น ก็แสนจะง่ายมาก ก็แค่เอามะขามสดมาจิ้มกับเกลือ หรือนำมะขามเปียกมาคั้นน้ำผสมเกลือเล็กน้อย จิบระหว่างวันเพื่อบรรเทาอาการไอได้ เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆชอบข้อไหนกันบ้าง ส่วนตัวผมชอบน้ำสับปะรดปั่นที่สุด ตามมาด้วยน้ำสาลี่ปั่นและน้ำขิง ส่วนข้ออื่นๆนั้นคือส่วนผสมในอาหารในแต่ละมื้อของผมอยู่แล้ว และผมเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำผักและน้ำผลไม้ปั่นมาตลอด โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องทานเฉพาะตอนมีอาการไอเท่านั้น และผมอยากให้ทุกๆท่านทำเหมือนที่ผมทำคือ วัตถุดิบทุกๆอย่างที่กล่าวมานี้นำมาประกอบอาหารซะเลย โดยที่ไม่ต้องรอให้เกิดอาการไอ เพราะผมทำทั้งหมดนี้ส่งผลให้ผมไม่มีอาการไข้และอาการไอมาเป็นปีๆแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเรามีอาการไอเกิดขึ้นมาแล้ว ทุกข้อที่กล่าวมานี้สามารถใช้แก้อาการไอได้ดีเลยทีเดียว ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ